Co-Payment กับ Deductible ต่างกันยังไง ก็มีข่าวในเรื่องของประกันเด็กที่แบบว่าคุ้มครองแต่บาทแรกหรือที่เราเรียกว่า first dollar เนี่ยค่ะมีการยกเลิกไปแล้ว แล้วก็กลายเป็นว่าประกันเด็กทุกเล่มเลยจะต้องเป็นแบบ deductible ก็คือมีการรับผิดชอบในเรื่องของส่วนที่เราเคลมในส่วนหนึ่งเนาะอันนี้ก็แล้วแต่บางแบบบางแบบก็เท่านี้บาทบางแบบก็เท่านี้บาท deductible ก็คือจะถูกระบุไว้ชัดเจนเลยค่ะทุกคนว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วแต่แบบที่เราซื้อไว้ของบริษัท aia นะคะทุกคนคือ deductible เนี่ยจะเป็นต่อปีนะ อย่างเช่นมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะคะ Health Happy Kid นะคะ ก็คือแบบการเหมาจ่ายสำหรับเด็กค่ะ ก็จะมี deductible 10,000 กับ 30,000 เนาะแน่นอน 10,000 บาทอะเบี้ยก็จะแพงกว่า deductible บอกว่า 10,000 บาท แปลว่าในการหาหมอในปีนี้นะคะ ที่เราซื้อกรมธรรม์เนี่ย สมมติหาหมอครั้งเนี้ย30,000 10,000 บาทเนี่ยคุณต้องจ่ายเอง และบริษัทประกันก็จะจ่ายให้ในส่วนของ 20,000 ที่เหลือ แต่ว่าเมื่อคุณชดเชยไปแล้วนะคะ deduct ไปแล้ว 10,000 บาทในครั้งนี้ ครั้งต่อไปที่คุณ admit นะคะ ประกันก็จะคุ้มครองคุณตั้งแต่บาทแรกเลย เพราะว่าถือว่าคุณได้ใช้สิทธิ์นี้ไปแล้ว เพราะฉะนั้น deductible ของ เอไอเอ นะพี่อวนว่าคุ้มสุดๆ เพราะว่ามันเป็น deduct ต่อปีนะคะ ไม่ใช่ต่อครั้ง แต่ co-payment เนี่ยสิทุกคนมันไม่ได้เป็นจำนวนเงินนะ deductible เป็นจำนวนเงินใช่ป่ะ แต่ co-payment เนี่ยค่ะจะเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายในครั้งนี้ เช่น คุณหาหมอ 30,000 บาท ปรากฏว่าปีก่อนหน้านี้คุณเคลมไว้เยอะมากเลย ปีนี้คุณก็เลยโดน co-payment ใน rate 20%แปลว่าหาหมอคราวนี้ 30,000 บาท คุณต้องจ่ายเอง 20% 3 2 6 แม่ต้องจ่ายเอง 6,000 นะจ๊ะ ที่เหลือเบิกกับบริษัทประกันได้ก็คือ 24,000 ค่ะ นี่คือข้อแตกต่าง เพราะฉะนั้นสำหรับประกันเด็กตอนนี้ไม่มีแล้วที่คุ้มครองแต่บาทแรก มีเป็นแบบ deductible อย่างเดียว แต่ว่าประกันของผู้ใหญ่ยังมีอยู่ก็รีบดูติดกันไว้ ส่วน co-payment นะคะ โดนหมด ไม่ว่าจะซื้อมาก่อนหน้านี้ หรือจะเพิ่งซื้อ หรือจะซื้อปีหน้าก็ตาม ก็จะโดน co-payment หมด เพราะ co-payment จะถูกบังคับใช้ในกรมธรรม์ที่เข้าเงื่อนไข New Health Standard ค่ะ